ก็สวัสดีครับร้าน Maxcom ทูนะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอผล test นะผมจะเป็นผล test เมนบอร์ดบวก CPU นะครับผม จะเป็นเมนบอร์ดของ MSI นะครับผม
เนี่ยการคันเนี่ย เนี่ยการคันนาง
นี่นะครับ
ดิ้นไปดิ้นมา
A68 นะครับ HM-E33 V2 นะครับตัวนี้ มาพร้อม CPU เป็น AMD นะครับ
บ้าเหรอ
X4 นะครับ 860K นะครับตัวนี้
แม่ตัวใหญ่
มาดูตรงสายแลนเมาส์คีย์บอร์ดนะครับ
อ้วนจะหมดเขาก็จะเป็นอะไร
ติดนะครับผม แล้วก็เสียบเป็นการ์ดจอนะครับ test ไปด้วย
ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วไว้ผมไม่ได้
ครับ
ผมไม่เป็น
SATA จะเป็น SSD นะครับผม 3 กิก
พี่ทำอะไรต่อทำราคาต่อหรือทำ
RAM DDR3 4 กิกนะครับ
อะไร
bus 1,600
ทำราคาก่อน
นี่นะครับ เปิดติดปกตินะครับผม
เอาราคาเปิดให้พี่แม็กดูยังนะ
ค้นหาด้วย CPU Z นะครับ
พี่แม็ก
นี่นะครับ
ดูราคาหรือยังพี่แม็ก พี่แม็ก พี่แม็ก
แล้วก็เป็นเมนบอร์ดนะครับ
เอาแล้วแต่พี่อ่ะ
ก็ข้างต้นที่เปิดมาเลยนะดูในส่วนของอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับว่าเข้านี่นะครับ ก็สินค้าเปิดติดปกตินะครับผม
ประมาณนี้ไหนคะ
ผ่านครับ